แม่วันนี้น้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานมันกดซะยับเลย
เออ
เมื่อวานโดนยับเลย
เยาะเย้ย ตอน2 ทุ่มแม่งมาเยาะเย้ยอีก ตอน5 ทุ่ม
มัน <coughs> มันเสียดายทิปกันเปล่า ไอตัวตึงกดทิปใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รู้ครับ
คิดเยอะด้วย
เออมันกดทิปไอตัวตึงอ่ะ
เอาไม่ลงเลยอะ
นะ
มา นี่ไง
7K 1.5 ฮาริน
ปั๊มแตกก่อน ปั๊มแตกก่อน
ไม่ต้องตีป้านโดนพวกมึง
เดี๋ยวผมเล่นหมอเย็ดเลยนะ นี่ไอ้ตัวเฮี้ยนี่หมอเย็ดเนี่ย
<laughs> ล่วงไปดี
เกลียดจังเลยหมอ
อ้าว skill bug อีก
เฮ้ยตายไป
ล่วงไป
ตัวตึง
มึงล่วงเป็นมะม่วงแน่ตัวตึงวันเนี้ย
ตึงไง เฮ้ยสวย อีหมอเย็ด
โอ้
แหมท
อีหมอเย็ดเนี่ย
ตอน 2 ทุ่มนี่นะเหอะ
หมอเย็ดเนี่ย
skill bug อีกแล้ว
ตายไปดิหมอเย็ด แม่งวิ่งเข้าวงอีก
ไปไหนวะโอ้ยอุตส่าห์ไล่มาไปไหน <laughs> เพิ่ง
โอ้ หกข้างตีไม่เข้าเลย
หมอน้องหมอ
ข้างไม่เอาแดง
หมอมาหมอนี่
อ้าว สามปานก็เด่น
หมอเย็ด
สามปานก็ล่วงนี่ครับ
หมอ
แน่ยืนเก๊กในวงแดงด้วยหมอ
ใช่ใช่ อีหมอเย็ดเนี่ย
อาจารย์เต้า
เอาล่วงนะ ล่วงนะอย่างเงี้ย
มาให้ตึงนะ
เอา ไปไหนไปไหน
สาม
เอาสหายหน่อย เอาล่วงนะ มาในวงล่วงนะ
อืม
ล่วงนะไอ้ตึงนะมึงล่วงนะ
เฮ้ยเบิร์ดพิษ800เลยเหรอ
ฮะ
พิษ 800 เลยเหรอนะ
วงไงครับเมื่อกี้ผมพิษในวงแล้วมันขยับมาไง
อ๋อ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ 1,100แล้ว พิษ1,100จะรู้อ่ะ
ตึงอ่ะตึงเปล่า
ตึงครับตึงครับ
อืม
เอาล่วง
ไปแล้ว
ขอคืนหน่อยนะ
เรียบร้อย
ขอคืนหน่อยนะเมื่อวานโดนไปเยอะเนาะ
<laughs>
จอนแค้นเลย
<laughs> มาเย้ยหน้าบ้านเราด้วยดิ ลงไปดิสัตว์ หมอนี่ด้วย ขอหมอหน่อย
ล่วงไปดี
ขอหมอหน่อย อืม
จัดไปอาจารย์เต้า
โอ้
สอยไป
ฮารินเขาน่าจะกดดีขั้นนะเนี่ย
ใช่กดดีขั้นตอนแรกมันมาดีแสนเอง
ใช่
เฮ้ย ยังไม่ล่วงอีกว่ะ
ไม่ล่วงเลยดูดิ
แข็งด้วย
โอ้ แม่
อุตส่าห์ว่าจะเปลี่ยนตัวแล้ว
ไปดิ
เดี๋ยว นี่หน่อยเอา สหายหน่อยแป๊บหนึ่ง
ตัวตึงที่ไหนหนีไปเอาแดงเหรอ
น่าจะอยู่ในบ้านครับ
<laughs> มาแล้ว
ในบ้านมันรอแดงก่อน มันรอแดง
แก้วแล้วพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ผม
ผม
<laughs> ใครแก้ไม่รู้อ๋อผมแก้ให้ไม่ทันเมื่อกี้
สวย
โอ้ไปไหนอ่ะ
เอ้ยตัวตึงไปไหน
ไปไหน
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวตึงเลย
นี่ เดินออกมาจากบ้านอย่างเก๊ก
โอ้โหอีกนิดเดียวจะค้างอยู่แล้ว
ออกในวงแดงมาเลย
ตีไม่ออก
พี่หนึ่งข้างนะถ้าพี่หนึ่งไม่ข้างก็ เราเอาก็อาจจะล่วงได้อยู่
เออ
เอาฮารินมัน
ไปแล้วฮาริน
มาลอย
ตอนมาก่อนดิ
ฮารินลอยหมอ
ต้องรวม skill อะ
เรียบร้อยครับ
มันหลอยแต่หมอนี่ นิสัยไม่ดีเลย
ปั้นแป๊บนึงนะครับ
ตัวตึงมา ผมเลยล่วงตัวตึงมา
โอ้อาจารย์เต้า1-1เลยเหรอโอ้โหโคตรเข้มเลยอ่ะ
ตัวตึงมา ลุย กูก็ไม่ถอยอ่ะ หวดมันจอน
ไหนไปไหน
กระบี่นี่มัน
ไปไหนไปไหน
พิมพ์ติดอมตะผมพิษไม่ได้ พิษไปก็ไม่ติด
อืม
อือหือวิ่งแล้ว
ดิฟเลย
นอนหมดแล้วมั้ง
เมื่อวาน
เอาปูไป
หกเจ็ดคนมั้งใช่ไหมพี่ที่เขาลงกันอะ รอบดึกอะ
ใช่
เสียดายไม่ทัน ไม่ใช่ว่าไม่ทันเมื่อวานก็กะว่าจะไปนัวแหล้ว
อ๋อแต่เขาไม่พร้อมใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
อืมอาธรรมเขาไม่พร้อมก็เลยไม่ได้นัว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้า มี
ใช่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะมากันครบอะครับ ล่วงนะเฮ้ย
หมอนี่วิ่งดีดีนะ
8,000ไม่ล่วงเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อืมโอ้โห
ง่วงว่ะ
เอาเรื่อง
ถึกจัง
ออกวงมาแล้วตายแน่
แม่งยิงปั้น
ตาย
17,000เลยเหรอวะน่ะหมออะ
skill bug อีกแล้ว ตัวตึงฟรีครับ
อืมล่วงว่ะ เจาะผม <laughs> มันเจาะผม
ผมว่าตัวตึงไม่น่าจะกดทิปนะ
อืม
ไม่กดครับไม่กดไม่กด
อืมนี่
ใช่ โอ้โหไม่ข้างนะตีไม่ค่อยเข้าเลย
เนี่ยรอข้างอยู่
ในบ้านหรือเปล่า
รอข้างอยู่
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
อืม ยืนรอแดงยืนรอแดง
ใจเอ๋ รู้อยู่กันเต็มเลย
อ๋อว่าแล้ว
อยู่กันเต็มเลย ตัดหมอก่อนละกัน ขอตัดหมอนะครับ
สวย
เดี๋ยวให้ดูมันวิ่งนะไอหมอแทงเนี่ยวิ่ง
เฮ้ย วาร์ปได้ไงวะ
จริงนะ
ไอ้ผงชูรสหายไปไหนวะ
เอ้ยผงชูรสมาหลายวันแล้วเนี่ย
ใครเหรอครับ
อายิโนโมโตะไง
ยิโนโมโตะอ่ะ
โอ้โห
ตัวไหนวะ
อายิโนโมโตะอ่ะนะ
ไปไหนเอ่ย อ้าวไหนหมดเลย
บ้านเลยป่ะจอน
เขาอยู่ไหนอะครับยังไม่เห็นเลย
อยู่ที่บ้านมันป่ะ
อ๋อบ้านเราบ้านเราบ้านเรา บ้านเรา บ้านเราครับ
บ้านเราอ่ะ
วงฟ้าวงฟ้าใช่ครับ ไอตัวตึงกับฮารินครับบ้านเราตายแล้วตัวตึง
โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดไม่มีพิษยัง ตีล่วงเลย แม่ไม่มีเดินด้วยแล้วนินเป็นตัวละครที่มันเดินช้าสุดนะในวอลเนี่ย
ใช่ ผมว่าใช่ผมว่าก็เดินช้าอยู่ <laughs> เล่นนี่
ตามไม่ทันนะ
ถ้าไม่มี skill slide เลยโอ้โหจบเลย
อืม
<laughs> วิ่งไล่จับ เหี้ย จอนดูแบบรอบ2 ทุ่มเนี่ยเห็นไหมเรามากันน้อยมันยังหนีเข้าวงแดงกันนะ
ใช่ ลงมากันน้อยมันยังหนีเข้าวงแดงอ่ะ
เป็นทิกเขาหรือเปล่าครับ
กลัวเสียแต้มกันจัด
เขาเป็นทิกเขาหรือเปล่า
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ตัวตึงอยู่ในบ้านเราครับโอเค โอ้บาสหลอกแล้วเนี่ย บาสมั่วแล้วเนี่ยไม่มีเลย
บาส
ขวาไม่มีนะครับ
ที่วงเนี่ยที่วงอยู่ที่วงอยู่ที่วง เรียบ หน้าบ้านมันเลย
กำลังไปครับ
ตัวตึงอยู่ที่หน้าบ้านมันจอน
ครับครับ เล่นกันอยู่ครับ
นี่ไง มันต้อนรับเราอยู่เนี่ย
โอ้โห ล่วงเลย
อ้าว หงายท้องไปแล้วจอน
ไม่ข้างด้วยล่วงเลย
รอแดงไง <laughs> หน้าบ้านมัน
ยิงพอดีเลือดจะด้วยนะ
อุ้ย อุ้ย แหลก <laughs> มันก็ตายเราก็ตาย โอ้โห ยาระเบิดเท่าไหร่นะพี่
50หมดแล้วเหรอ
เหลือ7อ่ะ
นะ
ในครับในครับในบ้านนั้น โอ้พี่หนึ่งตายละ
ไม่เป็นไรถ้าหมดก็กดของคลาสสี่ไป
นินใช้เปลืองสุดแล้วนินไม่มีข้างอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาไอ้
โอ้ย
ทองมาจัดให้
เนี่ยเดี๋ยวพิเศษจัดให้ ทักษะตันใช่ไหม
อืมกายทองอะ
โอ้โห
กายทองหายากแค่นั้นแหละ
น่าจะข้างว่ะ
อุ้ย
แม่ข้างว่ะพี่ระวังนะ
แต่ว่ามันคลั่ง
ไปบ้างครับพี่แก้แล้วครับ
กำลัง
เออมันไม่แก้ด้วยนะ <laughs> ตัวตึงไม่แก้ด้วย
แก
อืมล่วง
โดนอีกแล้วว่ะ
แก้แล้วพี่
เห็นป่ะพอนูมันหายปุ๊บฮารินมันจะหนี
8,000 เล่นคล้ายๆนินแดง
อืม
อืม ไอ้นินแดงไอ้ตัวแสบ หายไปแล้ว
ไม่มันเป็นยังไงนินแดง
อ๋อมันเขาใส่คลุมแดงครับ
อ๋อ
พี่เสกเขาเลยเรียกนินแดง
งงอะดิ
<laughs> เขาไปเซียนหนึ่งแล้ว
ก็นึกว่านินข้าง ก็บอกนินแดง
<laughs> นินแดง
เรา
นินแดง
ยืนบวกกับมันพอเวลามันโดนมันวิ่งเข้าวงไง
อ๋อ
นินแดงเนี่ย
ไม่มีบัฟว่ะ ท่านหนึ่ง อืม
เข้า
พี่เสกเดี๋ยวบัฟให้หน่อยนะครับ อ๋อจะหมดแล้วหมดเวลาแล้วนี่หว่า
เออ หมดเวลาแล้วพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนี่ให้
บอกวันนี้ 07ไหม
อ่า
อารมณ์ค้าง
ค้าง <laughs>
พอแกะพอมีวันนี้
พอได้เล่นอยู่ตัวตึง
ครับ